Isuzu MU-X โฉมใหม่โฉมล่าสุดเลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปด้วยนะ เรียกว่าตอนนี้ใน เรียกรถใหม่ก็ไม่มีของให้ด้วย เอางี้แล้วกันนะ รถใหม่ตอนนี้รอของยาวเลยนะ MU-X เนี่ย ตัวนี้เป็นเบาะพิเศษอีก เบาะ Cool Max นะครับเดี๋ยวเราให้ดูตรงนี้นะฮะเนี่ยจะเป็นเบาะ Cool Max แบบนี้นะฮะ ตัวนี้เนี่ยเป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดของ Isuzu เขาด้วยนะครับ จอกล้องถอยตัวนี้ชัดเจนนะ จอกล้องถอยนี่ชัด มากเลยนะครับ ชัดกว่าตัวเก่าเยอะ แล้วก็มีเส้นกะระยะแบ่งเป็นสีให้ด้วย อันนี้เจ๋งมากนะ คมชัดมาก เลขไมล์นะครับ ตอนนี้นะครับที่หน้าจอเนี่ยอยู่ที่ 25,611 กิโลแค่นั้นเอง น้อยมากนะ ถือว่ารถตัวนี้ปีเศษๆแล้ว ปีหนึ่งวิ่งอยู่ประมาณหมื่นกิโลแค่นั้นเอง ใครหารถใหม่ผมการันตีเลยนะ ไม่ต้องรอรถ แล้วก็ได้ราคาที่ประหยัดลงไปตั้ง 230,000 ฟรีดาวน์ด้วย สวัสดีครับ มาพบกับการรีวิวรถของ The Exclusive Motors อีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับเรามีรถ ppv ยอดฮิตนะ ซึ่งตอนนี้บอกได้เลยว่าฮิตสุดแล้วในตลาดนะครับ Isuzu MU-X โฉมใหม่โฉมล่าสุดเลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปด้วยนะ เรียกว่าตอนนี้ในเรียกรถใหม่ก็ไม่มีของให้ด้วย เอางี้แล้วกันนะ รถใหม่ตอนนี้รอของยาวเลยนะ MU-X เนี่ย ตัวนี้เปลี่ยนโฉมแล้ว ฮอตสุดๆนะ เจ้าตลาดยังต้อง เหลียวหลังเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ยอดขายรถใหม่เนี่ยแซงเจ้าตลาดไปเรียบร้อยแล้วนะ Toyota Fortuner เนี่ย เรามาดูกันว่าทำไมคันนี้เนี่ยถึงฮอตขนาดนั้นนะ แล้วตัวนี้ตัวท็อปเป็นตัว MU-X 3.0 เครื่องท็อปสุดนะครับ Ultimate ด้วยนะ เป็นขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับ ขับเคลื่อนล้อหลังนะงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าตัวนี้เนี่ยคุ้มค่าขนาดไหนนะ แล้วไม่ต้องไปออกป้ายแดงแล้วมาออกที่นี่แหละนะทำไมต้องมาออกที่นี่ มาดูกันคันนี้คุ้มแค่ไหนนะครับ เป็นปี 2021 นะ โฉมล่าสุดเราจะดูเลยว่าโคตรหล่อเลยหน้าตาหล่อมากนะครับ เนี่ยไฟหน้าเฉี่ยวนะดีไซน์เขาใหม่หมดทั้งคันเลยหน้าหลังนะครับ แล้วก็ด้านในด้วยนะ ภายนอกเนี่ยหล่อเหลาด้วยไฟหน้านะครับ ตัวนี้เฉี่ยวมากนะ เป็นไฟดวงเล็กลงนะ เป็น LED headlight daytime running light สวยงามแบบนี้นะครับ ด้านล่างก็มีไฟตัดหมอกให้นะ ตัวนี้ก็เป็น LED ด้วย เรียกว่า full LED เลยด้านหน้านะครับ และที่สำคัญไฟหน้าเนี่ยเป็นแบบเรียกว่า auto high beam เลยนะ คือเปิดไฟสูงอัตโนมัติให้ด้วยเนี่ยเทคโนโลยีมาเต็มเลยนะ อันนี้จัดเต็มจริงนะครับ กระจังหน้าขนาดใหญ่นะของ Isuzu โลโก้ Isuzu บิ๊กบึ้มแบบนี้นะ ตัดด้วยนี่เขาทำเป็นพลาสติกพ่นด้วยสีออกเทาด้านนะ สวยงามแบบนี้นะครับ ตัดกับโครเมียม คือดูโดยรวมเนี่ยทั้งหรูทั้งสปอร์ต มี parking sensor ให้ด้านหน้า 4 ตำแหน่งนะครับ และที่สำคัญด้านหน้าเนี่ยเขามีตัวเรดาร์นะ เป็นเรียกว่า pre-crash system นะ คือป้องกันการชนด้านหน้าให้ด้วย อันนี้เจ๋งมาก ออปชั่นเทคโนโลยีเต็มจริงๆนะครับ ด้านข้างมาดูกันนะ โอ้ล้อโคตรสวยเลย ล้อนี่เป็นล้อ 20 นิ้วนะครับ นี่จากโรงงานเลยนะ 20 นิ้วเลย two-tone สีดำตัดสีเงินแบบนี้นะฮะ พร้อมกับยางใหม่ ตัวนี้ยางเนี่ยมากับตัวรถเลยนะ ยาง B21 นะ พร้อมกับตัวรถ B21 ยาง B21 แล้วที่สำคัญวิ่งน้อย รถคันนี้วิ่งแค่ 20,000 กว่านะฉะนั้นยางใช้กันอีกยาวๆเลยนะครับ เอาละได้ดูด้านข้าง ตัวนี้เขามีอ c เซสซอรี่มาให้เรียบร้อยนะ เป็นกันสาดของ MU-X จาก dealer เข้ามาให้เรียบร้อยเลยนะครับ ด้านล่างก็จะมีบันไดข้างนะตัวนี้ทำเป็น two-tone สวยงาม rack หลังคา มีมาให้ อันนี้เจ๋งนะ แล้วก็ ด้านหลังเท่มากนะ ด้านหลังตัวนี้ผมชอบนะ ดีไซน์เขาสวยมากนะฮะ ไฟเขาทำเป็นแบบเหมือนเป็นแบบ smoke นะ สีดำนะ แต่เป็นข้างในเนี่ยเป็น LED สีแดง ดูสวยงาม ดูหล่อนะ ดุดันนะครับ แล้วก็สปอยเลอร์ด้านบนเนี่ย สปอยเลอร์ท้ายมีให้ ไฟเบรกดวงที่ 3 เสาอากาศแบบ shark fin อันนี้แบบจัดเต็มเลยนะครับ รวมถึงด้านหลังเนี่ยเขาก็มีเป็นเซ็นเซอร์ให้นะ อีก 4 ตำแหน่งหน้า 4 หลัง 4 ให้นะครับ แล้วก็มีกล้องมองหลังให้ อันนี้มีให้เรียบร้อยหมดเลย คืออุปกรณ์อะไรที่ไฮเทคเขาจับยัดเข้ามาเต็มให้เต็มที่เลยสำหรับ MU-X รุ่นใหม่คันนี้นะครับ ด้านนอกหล่อเหลาขนาดนี้แล้ว เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ด้านในนะครับ ตัวนี้กุญแจนี่เขาเป็นแบบ smart key แบบนี้เลยนะฮะ เข้ารถได้ไม่ต้องใช้นะไม่ต้องกดรีโมทแล้วนะครับ รวมถึงตัวนี้กุญแจพิเศษมากนะ ตัวนี้เขาเป็นกุญแจแบบ auto start สามารถสตาร์ทจากภายนอกรถได้เลยนะ อันนี้เรียกว่ากดปุ่มมาเปิดแอร์รอได้เลย อันนี้เจ๋ง อันนี้เทคโนโลยีตัวนี้เจ๋งนะครับ ก็เจ้าตลาดไม่มีแล้วกันนะ พัฒนามาเจ๋งกว่า และภายในเนี่ยเท่มาก เนี่ยดูภายในเดี๋ยวเบาะตัวใหม่นี่เท่มากนะ มีโอบไหล่แบบนี้นะ แล้วก็เป็นโทนสีส้มตัดกับสีดำเข้ากันดี ดูดีมากนะครับ ที่สำคัญเนี่ย เมื่อกี้เราบอกแล้วแอร์เปิดอัตโนมัติได้ ตัวนี้เป็นเบาะพิเศษอีก เบาะ Cool Max นะครับเดี๋ยวเราให้ดูตรงนี้นะฮะเนี่ยจะเป็นเบาะ Cool Max แบบนี้นะฮะ ตัวนี้เนี่ยเป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดของ isuzu เขาด้วยนะครับ คือเข้ามาถึงเบาะเนี่ยจะระบายความร้อนได้ดีกว่ารุ่นทั่วไปและเย็นเร็วด้วยนะ อันนี้ดีมาก เดี๋ยวลองขึ้นไปนั่งดูข้างในกันดีกว่า นะครับ ด้านใน ขออนุญาตสตาร์ทก่อนเลย นี่จอดตากแดดนะ ไม่ร้อนเลยนะ ถือว่าเจ๋งมากนะครับ จอใหญ่มากนะครับ ตัวนี้เปิดมานี่มีจอใหญ่ 2 จอนะ ตัวนี้น่าจะประมาณ 9 นิ้วเลยนะ 8.59 นิ้วอะใหญ่มาก แล้วจอกลางนี่ประมาณ 4.2 นิ้วนะ คือโดยรวมเนี่ยวัสดุใช้ดีขึ้นเยอะมากนะฮะพัฒนาขึ้นเยอะ แล้วก็ดีไซน์ดูหล่อขึ้นเยอะนะจากรุ่นเดิมนะ เอาอย่างนี้ดีกว่าแข่งกับเจ้าตลาดก็ดูดีกว่า เอาผมการันตีเลยดีไซน์เขาดูดีกว่านะครับ เบาะตัวนี้ก็สวยนะ เป็นสีส้มที่เมื่อกี้บอกนะ เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะ คู่หน้าเลยนะครับ ตัวด้านคนขับเนี่ยปรับ 6 ทิศทางนะ แล้วก็ดีไซน์ด้านในเนี่ยก็ใช้วัสดุที่นอกจากดีไซน์ดีแล้ววัสดุที่ใช้ก็ดีมากด้วยนะฮะ อันนี้เป็นวัสดุนิ่มเกือบหมดเลยนะฮะ คอนโซลหน้าเนี่ยก็จะเป็นแบบ เขาเรียกโฟมฉีดขึ้นรูปแล้วก็มีทำ stitching แบบนี้ดูสวยงามนะฮะ แล้วก็ตัดกับเนี่ยเป็นคอนโซลหน้าสีดำนะ ตัดกับเบาะสีส้ม แล้วก็มีแดชบอร์ดที่เขาเป็น insert เป็นกราฟิกสีส้มแบบนี้นะ ส้มแบบไทเทเนียมด้วยดูเข้ากันดีนะฮะ ประโยชน์ใช้งานเนี่ยเต็มเลยนะ นี่ ลิ้นชัก 2 ชั้น โอ้ นี่ ชั้นบนนี่เขาใส่เครื่องเล่น DVD ให้ด้วยนะ อันนี้สามารถดูจากจอนี้ได้เลย อันนี้ดีนะครับ จัดเต็มมาให้เลยนะครับ แล้วก็ตัวจอเนี่ยจอสวยนะ จอตัวนี้เนี่ยเป็นจอที่เมื่อกี้ผมบอกแล้วน่าจะประมาณ 8.59 นิ้วนะ จอใหญ่มาก ฟีเจอร์เต็มนะครับ นี่เรามาดูนะ แผนที่มีมาให้ อันนี้แผนที่จากโรงงานนะครับ มีมาให้เรียบร้อยนะครับ รวมถึงอันนี้เดี๋ยวผมให้ดูนะ ฟีเจอร์เขามีเยอะเลย นี่ตัวนี้ดี ตัวนี้เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้นะแบบ Miracast นะครับ ตัวนี้ก็สามารถเชื่อมต่อระบบแอปต่างๆของสมาร์ทโฟนได้นะ จะเล่นเพลงนะ จะทำอะไรได้หมด ดูหนังฟังเพลงได้หมดนะครับ แล้วก็รวมถึงนะ ตัวนี้มีกล้องถอยให้อีกนี่จอกล้องถอยตัวนี้ชัดเจนนะ จอกล้องถอยนี่ชัดมากเลยนะครับ ชัดกว่าตัวเก่าเยอะ แล้วก็มีเส้นกะระยะแบ่งเป็นสีให้ด้วย อันนี้เจ๋งมากนะ คมชัดมากนะครับ ดูดีหมด ตัวนี้เรียกว่าฟีเจอร์ฟังก์ชันเขาจัดเต็มยิ่งกว่าเจ้าตลาดอีกนะครับ ด้านล่างลงมานี่เป็นแผงควบคุมแอร์นะ แอร์เป็นแบบดิจิตอลแบบ dual zone เลย 2 โซนแยกอิสระซ้ายขวานะฮะ ตัวนี้เจ๋ง เจ้าตลาดโซนเดียวต้องหนีไปเป็น 2 โซนแล้วเพราะ MU-X รุ่นใหม่เนี่ยแหละเขาปรับให้มาเป็นแบบนี้นะ ออปชันเต็มจริงนะฮะ ด้านล่างนี่เขามี power outlet 1ตำแหน่ง ช่องเสียบ AUX มีมาให้เหมือนเดิมนะฮะ AUX USB มีมาให้ ก็เสียบชาร์จสมาร์ทโฟนตรงนี้ได้เลยนะ เนี่ยตรงนี้ก็มีที่วางสมาร์ทโฟนได้นะ เกียร์ตัวนี้สวยนะครับ ตัวนี้เนี่ยพลาสติกยังไม่แกะเลยหัวเกียร์นะ ใหม่มากนะครับ เกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ 6 speed นะ สวยงาม shift เป็น sport mode ได้นะ แล้วที่สำคัญนะ ตัวนี้รุ่นใหม่เขามี paddle shift มาให้แล้วจ้ะ นี่ มี paddle shift มาให้ด้วย ก็ shift เกียร์ได้ที่คอพวงมาลัยแล้ว รุ่นเก่าไม่มีให้ ตัวนี้เขามีมาให้จัดเต็ม Parking Sensor อันนี้ผมบอกให้มีมานะ Auto Start Stop มีมาให้ ระบบ Traction Control นะ มีมาให้ ระบบช่วยเหลือเวลาลงทางลาดชันมีมาให้ อันนี้มีเต็มเลยนะ นี่ขนาดขับ 2 ยังมีมาให้ขนาดนี้นะฮะเบรกมือตัวนี้เป็นเบรกมือแบบไฟฟ้าแล้วนะ ตัวนี้เบรกมือไฟฟ้า เจ้าตลาดเบรกมือแฮนด์เบรกยังเป็นแบบ manual อยู่นะ อันนี้แบบไฟฟ้าเรียบร้อยนะ มีออโต้โฮให้ด้วยนะครับ ก็เวลารถติดได้ใช้ออโต้โฮแน่นอน ที่วางแก้วมี 2ตำแหน่งให้ตรงนี้ แล้วก็มีอีก 2ตำแหน่งให้นะ รวมเป็น 4ตำแหน่งนะ นี่ด้านข้างของคนนั่งและคนขับก็มีให้อีก เนี่ยข้างหน้าอย่างเดียวมี 4ตำแหน่ง ตรงนี้ ที่เท้าแขนดีนะหุ้มหนังอย่างดี มีช่องเก็บของให้ ขนาดกระทัดรัดกำลังดี อันนี้ไม่ใหญ่มากนะฮะแต่เท้าแขนได้ดีนะตำแหน่งดีนะครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย3ก้านอย่างดีเลยนะครับหุ้มหนังมี stitching สวยงามแบบรถยุโรปเลยนะครับ ด้านซ้ายมีปุ่ม multifunction ควบคุมพวกจอวิทยุตรงนี้นะฮะ วางสายรับสายโทรศัพท์ voice control มีมาให้ ด้านขวานี่มีปุ่มควบคุม cruise control นะ ตัวนี้เป็น cruise control นะ แบบสามารถกะระยะคันหน้าได้ด้วยนะ ช่วยเบรกได้ด้วย อันนี้ดีเทคโนโลยีล่าสุดเลย เจ้าตลาดไม่มีให้ ตัวนี้มีมาให้ เป็นเรดาร์ข้างหน้านะครับ แล้วก็สามารถเป็นระบบ Pre-crash system กันชนด้านหน้าให้ด้วย จะป้องกันอุบัติเหตุได้เยอะเลยนะครับ รวมถึงข้างล่างเนี่ยจะเป็นฟีเจอร์ฟังก์ชันต่างๆของจอนะ เป็นจอ Multi Function Display ตรงนี้นะครับ ประมาณ 4.2 นิ้วนะ ใช้ควบคุม ได้หลายอย่างเลยดูข้อมูลพวกเกี่ยวกับตัวรถนะ ระยะทางคงเหลือ นะ อัตราการบริโภคน้ำมันเข็มทิศมีมาให้นะครับ รวมถึงมีระบบ lane keep ไอตัวนี้มี lane keep ให้ด้วยนะ คือนอกจากจะมี pre crash แล้วเนี่ยมี lane keep ให้อีก นะ เวลาเราออกนอกเลนเนี่ยตัวนี้ก็ช่วยเตือนให้ด้วย แล้วก็แน่นอนข้างกระจกเนี่ยจะมีปุ่มนะมี blind spot ให้ เขามี blind spot ให้ด้วยเรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ระบบความปลอดภัยมา โอ้โห เต็มเปี่ยมเลย อันนี้ถือว่าเจ๋งที่สุดแล้วนะครับ ใช้ได้เลยนะครับ ด้านหน้าเนี่ยเรียกว่าสมบูรณ์มากนะ ค่อนข้างครบหมดเลยนะครับ แล้วก็ เมื่อกี้ผมลืมบอกไปนะ เลขไมล์นะ เลขไมล์นะครับ ตอนนี้นะครับที่หน้าจอเนี่ยอยู่ที่ 25,611 กิโลแค่นั้นเอง น้อยมากนะ ถือว่ารถตัวนี้ปีเศษๆแล้ว ปีหนึ่งวิ่งอยู่ประมาณหมื่นกิโลแค่นั้นเอง น้อยจริง อันนี้น่าใช้ ใครหารถใหม่สภาพป้ายแดงคันนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวไปดูด้านหลังกัน ด้านหลังเนี่ยมีมือจับขึ้นมาให้ด้วยนะ อันนี้ดีนะ แล้วก็กว้างขวางใหญ่โตเนี่ย legroom headroom เหลือๆเลย อันนี้ผมปรับเอนมานิดนึงนะแต่จริงๆอยู่ประมาณนี้โอเค นะ headroom ก็ยังเหลือๆ legroom สบายๆนะครับ แล้วก็ต้องบอกก่อนเลยนะ อุปกรณ์ทั่วไปมีมาให้ครบนะ hook แล้วก็กระเป๋าข้างหน้ามีมาให้ นี่มีตัวเสียบปลั๊ก 220 โวลต์ให้ด้วยนะ รวมถึงนี่มีช่องเสียบ USB ให้อีก 2 ตำแหน่ง โอ้โห อันนี้ครบถ้วนจริงๆนะ เดินทางไกลไม่ต้องกังวลแบตจะหมด แบตโทรศัพท์หมดนะฮะ ด้านหลังเนี่ยเบาะเขานั่งสบายขึ้นนะ ใหญ่โต เพราะรถ dimension มันใหญ่ขึ้นกว่า MU-X ตัวเดิมนะฮะ แล้วก็เบาะเนี่ยนุ่มสบายนะ ใหญ่โตนะ แล้วก็เวลาเดินทางไกลนี่ อันนี้เขามีที่เท้าแขนให้ อันนี้ดีนะครับ เท้าแขนได้ แล้วก็นี่มีที่วางแก้วน้ำให้ด้วย แน่ อันนี้ดีนะ ค่อนข้างดีเลย ครบถ้วนเลย ไม่เหนื่อยแน่นอนรถคันนี้นะครับ พื้นที่ด้านหลังเนี่ยผมว่าเขาปรับปรุงมาเยอะนะ รวมถึงแอร์ตัวนี้มีแอร์ให้ 3 แถวเลยนะเนี่ยแอร์แถว 2L แถว 3 ปรับได้ตรงนี้นะฮะ มีตัวปรับแอร์ตรงนี้ไม่ต้องห่วงเรื่อง แอร์จะ ผู้นั่งด้านหลังจะร้อนเกินไปนี่ไม่มีนะฮะตัวนี้แอร์มีแอร์ให้เรียบร้อยหมด 3 แถว พร้อมกับเครื่องเสียง ตัวนี้มีเครื่องเสียงให้ด้วย อีซูซุเขาเอาใจคนนั่งหลังด้วยมีเครื่องเสียงให้เรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้น จัดเต็มจริงนะ เจ้าตลาดมีหนาวอ่ะเอาเงี้ยเดี๋ยวไปดูพื้นที่ด้านหลังกันดีกว่า ด้านหลังนะครับตัวนี้ นี่ เป็นฝาท้ายไฟฟ้าแล้วครับ รุ่นใหม่ตัวนี้เป็นฝาท้ายไฟฟ้าให้เรียบร้อยนะ ตัวนี้เนี่ยถือว่า สู้เจ้าตลาดได้แล้วนะครับแล้วพื้นที่ด้านหลังเนี่ยนี่ผมพับเบาะขึ้นมานะเป็นเบาะ3แถว ที่นั่งด้านหลังนี่ใหญ่โตขึ้นนะครับเนี่ยมีเข้ามาดู นะครับมีพื้นที่วางขาเนี่ยค่อนข้างลึกเลยอันนี้ดีขึ้นนะนั่งได้จริงนะครับแล้วก็กว้างขวางขึ้นเพราะตัวรถมันยาวขึ้นฐานล้อยาวขึ้น ถ้าเวลาไม่ใช้ก็ง่ายอันนี้ จังหวะเดียวเลยนะครับ นี่ดูดิพับเบาะแล้วบึ้มเลยใหญ่โตนะฮะ เก็บของได้เยอะแยะเลยแล้วก็ด้านล่างเนี่ยก็จะมีพื้นที่เก็บของสำรองให้ด้วย จัดเต็มจริงนะครับอันนี้ต้องผมว่าโอ้โห ไม่แปลกใจที่ Fortuner ต้องรีบเร่งออกตัวใหม่เลยเพราะว่าตัวนี้เนี่ย ตัวชัดซีก็ดีขึ้นภายในอุปกรณ์ดีขึ้นหล่อขึ้น อุปกรณ์ครบถ้วนแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กันเดี๋ยวเครื่องยนต์นะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์รหัส 4JJ นะครับ ตัวท็อปเครื่อง 3,000 cc นะครับของ Isuzu เลยนะครับเครื่องตัวนี้พัฒนาขึ้นมานะเป็น 3.0 DDI Blue Power ที่พัฒนาแรงม้าขึ้นมาเป็น 190 ม้าแล้วตัวนี้นะฮะ 450 นิวตันไม่แพ้เจ้าตลาดแล้วการออกตัวดีขึ้นเยอะนะกระฉับกระเฉงขึ้นแต่ยังเน้นเรื่องการประหยัดน้ำมันอยู่เหมือนเดิมประหยัดน้ำมันเนี่ยผมการันตีประหยัดกว่าเจ้าตลาดแน่นะครับแล้วก็อัตราเร่งดีขึ้นเยอะนะครับ match กับเกียร์6 speed กระฉับกระเฉงขึ้นนะครับโครงสร้างรถเป็นไงโครงสร้างรถสวยนะตัวนี้ น็อตเดิมนะครับ ซีลยังนิ่มอยู่เลยนะฮะซีลเดิมสวยงามนะโครงสร้าง เนี่ยผนังเดิมนะครับคานสวยงาม นะ ครบถ้วนดูดีมากนะอันนี้ต้องบอกเลยนะครับ รถสมบูรณ์เรียกว่า 100% ดีกว่าอย่าเรียกว่า 90% ก็ 100% เลย ใครหาป้ายแดงเข้ามาดูคันนี้เพราะราคาคุ้มมากเดี๋ยวให้ดูนะราคานะครับคันนี้ออกห้าง 1,479,000 บาทนะครับเรียกว่าประมาณ1.5 ล้านละ 1.5 ล้านกับรถคันนี้นะวันนี้เนี่ยผ่านไปแล้วปีเศษๆเองราคาลงเหลือเท่าไหร่เรามาดูกันนะครับ นี่ 1,249,000 บาทโอ้ยบ้าไปแล้วนะคันนี้ปีกว่าๆ save ไปแล้ว 230,000 จ้าโคตรคุ้มนะปีเดียวนะ ไม่ต้องไปรอ margin รถใหม่แล้วตัวนี้คุ้มมาก 1,249,000การันตีเลยถูกสุดแล้วนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะราคานี้ฟรีดาวน์แน่นอนใครมาหารถรุ่นนี้นะ ไม่อยากใช้ตังค์นี่คันนี้ได้เลยนะฟรีดาวน์แน่นอน 100% นะยอดจัดตุ้มๆล้นๆเลยนะครับ อีกอันหนึ่งที่ดี warranty ห้างยังเหลือเต็มตัวนี้เนี่ยรถปี 2021 warranty ห้างเนี่ยเขา3 ปีนะเพราะฉะนั้นยังเหลืออยู่อีกนะครับปีเศษๆคุณลูกค้าใช้ได้อีกยาวๆเลยใครหารถใหม่ผมการันตีเลยนะไม่ต้องรอรถแล้วก็ได้ราคาที่ประหยัดลงไปตั้ง 230,000 ฟรีดาวน์ด้วยหาแบบนี้ไม่ได้แล้วรีบเข้ามาจับจองกันนะครับที่ Exclusive Motor ของเรานะครับ ก็รถสวยๆนะครับยังมีให้เลือกอีกเยอะนะที่ Exclusive Motor ของเราก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับท่านที่ต้องการติดต่อช่องทางฝ่ายขายนี่ด้านล่างเลยเบอร์ติดต่อ QR code มีให้เรียบร้อยนะครับก็ฝากติดตามรถสวยๆนะครับที่จะเข้ามาที่ Exclusive Motor ของเราทุกๆวันนะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามสวัสดีครับ